อันนี้ผักอะไรคะเรามาคะ
ก็ผักเครื่องใน
ผักเครื่องใน ใส่อะไรคะ
ผักขิง
ผักเครื่องในช่างขิง
ผักไก่เครื่องในขิง
ผักไก่เครื่องในขิง
บลุมโทโฮโฮ
บโลบโทโฮโฮโฮ อ๋อใส่ครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ
ใส่แล้วนะคะนี่คือเนื้อไก่นะคะ
อันนี้เนื้อไก่นะคะ
ค่ะ
อ๋อ ดูสิคะ
เอาคุณซีมาเทสิ
ทำไมอะไรนะ
เยอะเลยค่ะ
ถอยมา
อะไรนะพ่อครัวก็เยอะแม่ครัวก็เยอะ
ใส่เยอะใส่เยอะ
เยอะ
ตรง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 ไม่ จับตัวแบบนี้
อ๋อ
โอเค
มันเยอะไปแล้วนะคะลูกค่ะ
อันนี้ซอสอะไรคะ
ซอส น้ำมันหอย
น้ำมันหอยค่ะ
อ๋อน้ำมันหอย นี่ค่ะ
ไม่ใส่
นี่เรามันใส่อะไรคะ
ใส่ ผงปรุงรสหนึ่ง
พ งบวงลวก
สอง
สอง
สาม
ฉาง ฉี่
สี่ห้าเลยเหรอ ออกไปผ่าเลยผ่าเลย
ผ่าควงควรนะคะ
ปรุงก่อนนะคะ
ควงเลย
ปรุงให้สุก หนูว่านะลงมาไปคุมการแสดงที่กองถ่ายก็พอแล้วมั้ง
<laughs>
มันยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ยรสชาติเป็นยังไงโอ้เดี๋ยวค่ะยังไม่ได้
ชิมสิ รอให้น้ำมันออกก่อนนะ
ต้องรอให้น้ำออกก่อน
นี่ไงกู้ใหญ่เยืองข้างๆเนี่ยยังไงก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ นี่ไง
ใช่หรือเปล่าจ้าอองซู
ใช่สิคะนี่กู้ใหญ่ที่บ้านอันดับหนึ่งนะคะ
และอันดับสองล่ะ
นี่ไงอันดับสองคุยอยู่นี่ไงคะ
โอ้จ้ะ
ดูนะคะไม่ยอมไปด้วยค่ะไม่ยอมไปหาแจ้เลยค่ะ ไปเลย
โอเคค่ะพอแล้วค่ะ
ไปเลยเลยไปเลยดูไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะปิดฝา
เราจะเปลี่ยนฝาแล้วนะคะอันนี้ค่ะหน้าตาผ่าคิงเราอยู่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะใส่คิงใส่ฮอนใหญ่แล้วค่ะใส่พี่อันนี้พี่อะไรคะพี่เบียร์คะ
พริกหยวกค่ะ
พี่หยวก
แล้วก็แหงคูหนู
แขกครัวหนู โรมันทำอะไรคะ
ก็เป็นผู้ช่วยกุ๊กครับ
ผู้ช่วยคุ นี่ค่ะ อันนี้แม่ครัวค่ะอันนี้
ครัวประจำนางสุกัววงทานเหล่านะคะ
อะไรนะแม่ครัวประจำอะไรคะเรา
โอ๊ยมีลงมาใส่น้ำปลาด้วยเหรอ
อันนี้เมนูใครคะ
อันนี้เมนูลงหมางค่ะ
อ๋อนี่เมนูลมมัง
ลามจะออกมาจากโรงพยาบาล ลงมาเขาอยากอะไรนะอยาก
นี่พี่เวียนใส่อะไรอีกคะ
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะโรยด้วยต้นหอมค่ะ
ต้นหวง
ค่ะ
นี่ค่ะ
เป็นยังไงคะหน้าตาผักขิงของเรา
น้ำไหลๆเลยค่ะ น้ำไหลๆเลยคืนนี้กินข้าวสองจานเบื้องค่ะ แน่นอนเลยค่ะ
ช่องจางอยู่ไหมคะ
สองจานก็พอแล้วค่ะ ดูสิคะ
น่ากินไหมคะ
มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ
อันนี้จบแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวรอดูลมังกินนะคะ
อ๋อเมื่อกี้นี้บอกว่าให้ลงมากินก่อนใช่เหรอคะอันนี้ พี่หน่วยกินก่อนเหรอคะ
นี่เชียงค่ะประเดืองกว่างค่ะ
เชียง
เชียงค่ะ
อันนี้นะคะเชียง
ค่ะ
โอ้โหถ้วยจานเบลอเลย หิวแล้วแน่ๆเลยค่ะ
เอาแล้วนะคะจะกินแล้วนะคะอย่าไปดูไหมคะ
ดูค่ะ
มาดูก็ตาม
ดิพี่หลุยเขาดูอยู่
อันนี้รองเท้าเหรอคะ
รองเท้าค่ะ
โอ้โหดูสิคะ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
ฝีมือ
ฝีมืออร่อยไหมฝีมือพี่วิน
อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ฝีมือพี่เวียน ได้ลงมาเป็น ควบคุมนะคะ
ควบคุม
ของคุณ
ควบคุม ควบคุม กินเลยกินเลย อ่ะปล่อยเขากินก่อนแล้วเราจะมาดูว่าหมดไม่หมด
เดี๋ยวจะมาดูอีกรอบนึงค่ะหมวกไม่หมวกหมวกค่ะ
น่าชิมสักหน่อยนะ
รีบอ่ะ
ค่ะ
มันเล็กไป